สวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับ แม่ เกมอะไรล่ะครับเนี่ยจำได้เปล่า เดี๋ยว กดผิด นี่ฮะมาริโอครับผม ใจเย็นโมงเห็ดโมงเห็ด กดอะไรได้บ้างวะลืมปุ่ม เดี๋ยวเสียงแม่งดังไปเปล่าวะ ขอเบาเสียงหน่อยโอ้โหแสบหูแสบหู โอเค เรามาเซียนมาริโอนะครับ โดดยากเหมือนกันเนี่ย โดด ยิงถั่วเฮ้ยดอกไม้ไฟถั่วอะไร โอ้มันลื่นเกิน โมงเหรียญโมงเหรียญโมงเหรียญไป ดาว เรื่องนี้วะลืมอันนี้วิ่งอันนี้วิ่งอันนี้กระโดด โอ้ยถึงฐานแล้วถึงฐานแล้ว ต้องโชว์สเต็ปครับแหมเฮ้ยกดผิดโถ ปุ่มมันสลับกันนะไม่เป็นไร ตื้อผ่านแล้วถึงปุ่มจะสลับแต่เราก็ผ่านได้ฮะ พี่มาริโอรีบเกิน ยิงมันครับ ด่านท่อระบายน้ำ ไปกันอย่างรวดเร็วครับอุ๊บ อันไหนโดดวะอันนี้โดด เอ็กโดดเอ็กโดดโอเคมงไปมง อย่าตรงนี้ผมรู้ตรงนี้มันมีดาวอยู่ ตรงไหนวะลืม ลุงเต่าอย่าเพิ่งมา แวบโอ้โห กดอะไรวะปุ๊บ ลงท่อไปเก็บเห็ด โมงอย่างช่ำชองช่ำชองครับผมช่ำโอ้โห เอกกระโดดนะเอ้ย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 กดผิดกดผิดกดผิด เอกกระโดดเอกกระโดดโอเค เอกกระโดดอย่าลืมอย่าลืม โอเค ทางลับอยู่ข้างบนทางลับอยู่ข้างบน ไป โอ้ยยังจำได้ครับแฟบ รัดไปด่านสี่อะ speedrun ไปเลย โบะ ตื้อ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 โอ้ยมีไอ้นี่เดี๋ยวต้องข้ามมันก่อน เอ้ย มีไอ้นี่ต้องข้ามมันก่อน ไม่ได้วะ ตรงนี้มันมี เอ้ย ตัวแถม โอ้ย ข้ามไม่ได้วะ ลงได้สักอันไหมเนี่ยหลบมันกัน ไปเลย <laughs> มันจะรอดไหมเนี่ยเดี๋ยว ฮุบ ฮุบ ไป ผ่านวะ ไปอย่างรวดเร็ว1 2 6 7 8 9 10สวย ต้องขึ้นข้างบนครับ เพลงมึงเร่งอะไรขนาดนี้ โอ้ย น้องผมรู้แล้วมันเร่งเดี๋ยวต้อง setting นี่ว่ะแป๊บนึง เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวขอ setting แป๊บนึงซูเปอร์มาริโอป่ะ ไม่ใช่ละ ซูเปอร์มาริโอนี่ setting ก่อน setting ก่อน ต้องเซตภาพก่อนวิดีโอนี่ อันนี้ ก็เร็วเกิน ว่าแล้วมันเร็วๆ โอ้นี่เร็วกว่าเดิมอีก เร็วไป อันนี้มัน สมัยก่อนเลยว่ะตายแบบสมัยก่อน จะผ่านไหมเนี่ย มันมี delay เว้ยมันมี delay อันนี้มี delay อันนี้มี delay ดึง เอ้ย โอ้โหพลาด อย่ารีบอย่ารีบ ทำไมเวลามึงเดินเร็วจังวะ ฮะ แล้วกูจะไปเอาไงอย่าเพิ่ง หมดเหตุเลย ตรงนี้มีต้นถั่ว ต้นถั่วยักษ์ต้นถั่วยักษ์จำได้ นี่ตรงนี้ ขึ้นยังไงอะ เฮียละ เอ้ย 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 ไม่ได้วะ ต้องปล่อยเธอไปครับ ต้องปล่อยต้นถั่วยักษ์ไป ลงท่อได้อีก เรียบร้อย ไปอย่างช้าๆกัน ไปแล้วอย่าโดนผม พี่เตา โอ้ยได้แล้วไปไงเนี่ย สปีดรัน รอดโอ้ผ่านว่ะ สถิติดีอยู่ฮะ โอ้ย กดยากจังเลย มันไม่เหมือนกับกดจอยสมัยก่อนนะ ไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยเราก็ผ่านฮะ ขอเห็ดหน่อยอยากได้เห็ดมากเลยฮะ คุณเตาไป คุณเตา เฮ้ยรับเห็ดรับเห็ดรับเห็ดโดนโอ้โหเกือบตาย อย่าล้นอย่าล้นทัน ล้นลาน อย่าล้นอย่าล้น เก็บเห็ดเก็บเตาเก็บเห็ดไป เฮียละเดี๋ยวนะต้องโดดต้องรีบโดดสองทีต้องโดดซ้ายก่อน ฮึบ ฮึบ โอ้ไม่ได้แล้วอ่ะ นี่ก็ตายอ่ะ พลาดได้ไงวะ แม่งเอ้ยโอ้ กูเร่งไปไหนเนี่ยอย่ารีบอย่ารีบ สติเขาเรียกอะไร ตะบะแตก ไป โอเค ค่อยๆไป ค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไปครับผม อย่ารีบไปอย่ารีบ โอเครอดรอดรอด โอเครอดรอดช่างแม่ง รอดเฉย ดีมากที่รอดมาได้นะฮะ ด่าน4แล้วเจอบอสปะเนี่ย เชี่ย เชี่ยแล้วไหวไหมเนี่ย ไม่มีเห็ดด้วย ขอเห็ดสักอัน กูฟังเพลงกูก็จะ ฟังเพลงกูก็จะตายห่าแล้ว อย่า อย่านะจ๊ะ อย่านะจ๊ะอย่าทำฉันนะจ๊ะ ไม่กล้าไปเร็วกลัวตาย เฮ้ยทำไมแล้วมัน บนอยู่อย่างเงี้ย เฮ้ยด่านมันบนน่ะ มันขึ้นข้างบนวะ เฮ้ยแล้วด่านวนนี้จะไปไงอ่ะอ๋อถึงแล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อุ้ยอุ้ยอุ้ย ขี้โกง ตายเริ่มใหม่ด้วย จะรอดไหมเนี่ย3 ทีอ่ะ ขอ save หน่อย เฮ้ยมันมาใหม่เลยนี่ไง ผมขอขี้โกงนิดนึงนะเราต้อง save ว่ะ เดี๋ยวนะขอ save ก่อน save แม่งเลย นะกดผิดนะ save ตรงไหน save state ไว้ฮะ นี่ ต้องมีการโกงนิดนึงฮะ มีปล่อยไฟมาด้วยขี้โกงมาก เมื่อกี้ปล่อยไฟข้างล่างฮะต้องปล่อยไฟข้างบน เชื่อกูกูเรียนมาเอ้ย ไม่ใช่เดี๋ยวรอดมาได้ไงวะ มันต้องขึ้นไปข้างบนอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวผม save สักทีหนึ่ง เพื่อความชัวร์ แสดงว่ามันปล่อยไฟมาข้างบนอ่ะงั้นเราขึ้นข้างบน เอ้ยปล่อยข้างล่างขึ้นข้างบน ลุยลุยลุย เห็นไหมรอด เจอบอสทีเถอะอยากเจอบอสแล้วครับ อยากเจอกับปะ ไม่ใช่วนๆทำไมวะเนี่ย เราค่อยไปค่อยไปใจเย็นๆนะฮะ เฮ้ยกูรู้แล้วมึงปล่อยมาหลายรอบแล้ว เฮ้ยทำไมมันวนอย่างเงี้ยหรือต้องลงข้างล่างวะ อ๋อ อ๋อลงล่างอ๋อ เฮ้ยเจอบอสแล้วเนี่ย save อีกทีหนึ่งอะขอโทษขอโทษต้อง save ป่ะ ไม่ save ไม่ได้นะมันน่าจะน่ากลัวว่ะ ไปแล้วรอดผ่าน โอ้คุณกระปะครับลาก่อนผมชนะแล้ว ช่วยน้องเห็ดได้ครับขอบคุณมาริโอ อ้าวยังไม่จบนะ <laughs> มีด่าน5อีก โถกูชีวิต ปล่อยไป ปล่อยไป สรุปว่า save มาก็ไม่ได้ใช้อะ step เขาดีจริงๆอะ แมบขอเห็ดหน่อย ขอเห็ดหน่อย ขอดาวก็ได้ โอ้ย โป๊ะเปาะแปะเปาะแปะ มีเห็ดไหมนี่ อย่า อุ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ผ่านแล้วยัง เฮ้ย 5,000 เฮ้ยได้แล้วเว้ย ได้แล้วครับ 5,000 ปกติไม่เคยผ่าน เหลือชีวิตเดียวกูจะรอดไปเนี่ย ดึง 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 ขอเห็ดหน่อย ขอเห็ดหน่อย อุ้ยเห็ดมา เห็ดมาแล้วเว้ย เหยียบเด้เหยียบเด้ หลงได้ด้วยเว้ย เฮียแล้วด่านนี้โคตรเกลียด พี่ปลาหมึกพี่ปลาหมึก พี่ปลาหมึกครับผมขอโทษ ผมจะไม่กินปลาหมึกอีกแล้วครับ ไป รอดรอดรอด มีของไหม หมงให้หมด ขอดอกไม้ไฟก็ได้ เฮ้ยดาวดาวดาวดวงเดือน อุ้ยอุ้ยต้นตายเฮีย เฮียตกมาตาย โอ้ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะ จบแค่นี้แล้วกันนะ มาต่อเกมอื่นนะครับผม ขอบคุณครับ